สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกพาแนลฟรีไฟนะ อันนี้เป็น Free Fire Max แล้วก็ Free Fire เดิมผมเล่นได้ทั้งสอง Free Fire เลยนะครับโอเคนะครับพอโหลดมาจะได้เป็นไฟล์แบบนี้ให้แต่งไฟล์ไปเลยนะ อันนี้ไม่ต้องใช้รหัสเข้า panel นะครับ พอแต่งไฟล์จะได้ เอ พี เค แบบนี้นะให้คุณกดติดตั้งไปเลยนะครับโอเคนะครับพอติดตั้งก็กดเปิด เอ พี เค เลยนะ อันนี้ก็คลิกไปให้หมดนะครับ ไม่ต้องใช้รหัสเปิด panel นะครับ ก็เปิดไปเลยนะครับนะไม่มีรหัสเปิด panel โอเคนะครับ พอเราได้ panel มาก็เป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Blood.
ไหนว่าเบอร์สองเขาบอกจะแบกกัน
Double kill.
เดี๋ยวแบกให้ดูเลย